สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสู่รายการคนพันหนังครับในรายการที่ให้กันอยู่นะครับไอ้ทุกกับทุกคนของผมโดยสนี้อีกเช่นเคยทุกคนรายการอีกเช่นเคยทุกวันหลังนี้ทางช่องกะทิฟาริสนะครับก็สู่ข่าวต่อข่าวแรกวันนี้มีของคุณเทวากำลังใจที่ว่าที่อลิสิบเก้าครับโอลิสิบเก้าครับพบกับแต่เจ้าของมักอิสราเอลคุณเทวาครับวิชารัตน์นะครับ โอ้โหจริงๆมากที่เด่นๆค่ายงานมิวสิกนี่คือการแสดงของช่องวัน31นะครับ ส่วนที่ดูจริงๆว่าข่าวของ ผู้ดูแบบครับ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ข่าวไอ้เทวาก็คือเทวาก็เป็น หนึ่งเอกเทวาเจ้าของเพลงนักอิสราเอลเมื่อที่ 20 มีนายนที่ผ่านมานะครับ โอ้โหคือกาคือดูจริงๆครับก็คือสักครู่ในการคุ้มพันหนังกา ว่าสู่เบรกที่สองในการคุ้มพันหนัง <coughs> อีกเช่นเคย อีกเช่นเคย เมื่อช่วงแรกของแมทธิวกับเนีเลียก่อน แมทธิวเรียกับคุณ เนื้อกับเราสู่เราดีกับคุณนีเลีย ออกสื่อวันนี้มากระดังของรายการคนผนังข้อของรายการก็คือหนึ่งกระดอกทุกวันทางช่องกะทิฟาริจากคุณที่นางดูสันนี่อะไรแล้วจากคุณที่ทางนี้ส่วนนี้สวัสดีครับไปแล้ว